สวัสดีนะครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ กับสาระรู้เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ที่ท่านสามารถทำเองได้นะ คือมีลูกค้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาถามผมนะครับว่า ผมจะรู้ได้ยังไงว่าไฟสามเฟสสี่สายน่ะพาดผ่านหน้าบ้านหรือพาดผ่านบริเวณอาคาร ที่ผมอาศัยอยู่ ผมจะทำการขอมิเตอร์ three phase ได้ไหมนะครับ แบบบ้านๆเลยนะฮะ ดูบ้านๆเลย วิธีสังเกตให้ดูสังเกตที่เสาไฟฟ้านะครับ แล้วมองดูข้างบน ด้านบนว่ามีสายกี่เส้น ถ้ามีสายลักษณะแบบนี้นะฮะ สายไฟจะเป็นลักษณะของสายดำและมีฉนวนหุ้มจะเกาะอยู่กับลูกถ้วยเขาเรียกอะไรลูกถ้วยกัน กันรั่วกันช็อตแล้วแล้วแล้วแต่เรียกกัน อยู่บนลูกถ้วยแบบนี้สี่ลูกนะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่าระบบไฟสามเฟสสี่สายนะฮะท่านสามารถขอมิเตอร์มิเตอร์ three phase ได้เลย ทีนี้ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าสายไฟผมรู้ผมไม่รู้จักสายไฟมันมีสายเคเบิลพาดผ่านเยอะแยะอะไรมากมาย อันนี้ยังว่าถือว่ามีสายน้อยนะครับเนาะถ้าเกิดในกรณีที่มีสายเยอะแยะล่ะ แล้วผมดูยังไง โอเคครับวิธีสังเกตถ้ามีสายไฟเยอะแยะ แต่ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ ท่านมองไม่ออกโอเค วิธีที่สองนะครับ วิธีที่ง่ายแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ได้ดีที่สุดก็คือ พยายามมองหา เสาไฟฟ้าที่มีมิเตอร์นะครับ เช่นบ้านหลังนี้เขาเอาไฟเข้าสี่เส้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าไปดูเสาไฟฟ้าข้างหน้า เสาใดเสาหนึ่งก็ได้นะครับ ว่ามีตู้ขนาดสี่เหลี่ยมแบบนี้อยู่หรือเปล่า นี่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 อันนี้เขาเรียกว่าตู้กล่องเนาะกล่องอะไร เป็นอะไรอลูมิเนียมขนาดเท่าไหร่ไม่แน่ใจความใหญ่ความยาว แต่เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้ากล่องขนาด อ่าไม่รู้ว่ามันใหญ่เท่าไหร่ผมก็ขออภัยด้วย ข้างในจะมีมิเตอร์ three phase อยู่นะครับแล้วเป็นกล่องลักษณะเขาเรียกเหมือนกล่องกันน้ำหรือเปล่าเนาะเรียกอะไรผมไม่แน่ใจ แล้วเนี้ยเห็นไหมมันจะออกทั้งหมดแปดสาย ก็คือเข้าสี่ออกสี่เป็นแปดนี่คือลักษณะของมิเตอร์ three phase ถ้ามีมีกล่องเอ่อถ้ามีกล่องแบบนี้ให้ท่านสันนิษฐานได้เลยครับเนาะว่ามีระบบไฟสามเฟสสี่สายพาดผ่านบริเวณนั้นแน่นอน ไม่ต้องว่าหรือเปล่าครับเนาะเอาจริงๆก็คือถ้ามีกล่องสี่เหลี่ยมขนาดอย่างเงี้ยอยู่ตรงเสาไฟฟ้าต้นใดต้นหนึ่งอะแล้วเขามองข้างบนมอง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 ขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยยังไงก็เป็น three phase แน่นอนครับ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้เลย ถ้ามีลักษณะกล่องแบบนี้นะครับ ย้ำเห็นไหมฮะกล่องสี่เหลี่ยม เนาะ ซึ่งถ้าเป็นไฟสองร้อยยี่สิบจะไม่มีกล่องแบบนี้จะเป็นลักษณะของมิเตอร์เปลือยๆนะ เปลือยๆแต่ถ้าเป็นมิเตอร์รุ่นใหม่ก็จะเป็นมิเตอร์ดิจิตอลหรือมิเตอร์อะไรเขาเรียกอะไร อะไร ยู ยู พี โอ ยู อะไรสักอย่างก็ขออภัยด้วยนะผมก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องมิเตอร์เท่าไหร่ ไม่ได้ศึกษาดีด้วยนะ เนาะก็ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ให้ท่านสันนิษฐานได้เลยนะครับว่ามีมิเตอร์ three phase อยู่ บริเวณนั้นๆแน่ๆนะครับ จะไปทางซ้ายไปทางขวาเนาะของสายไฟได้หมด ไม่ใช่ว่าถ้าต้นนี้มาหาต้นนี้ต้นนี้เสร็จปุ๊บเอามีมาหยุดอยู่แค่ตรงนี้ หยุดอยู่แค่ตรงนี้คือมีมิเตอร์ three phase ขยายเขตไปแค่ตรงนี้ ฝั่งขวาไม่มีสายไปแสดงว่า สิ้นสุดการขยายเขตอยู่ตรงนี้ นะครับ เนาะก็เนี่ยครับแนวทางการทำเนาะแนวทางการเช็คแนวทางการดู นะครับว่ามิเตอร์ three phase พาดผ่านบริเวณบ้านเราหรือเปล่าหรือหน้าบ้านหรือเปล่าหรือเสาไฟฟ้าที่อยู่หน้าบ้านเราหรือเปล่านะครับ ง่ายๆนะครับเนาะ นะครับแนวทางการทำครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยผมครับ